ก็ฝากไปสำหรับสมาชิกบ้านดาวทุกคนนะคะ บอกว่าขอบคุณมาก MV สวยมากๆทำอะไรมาให้สวยมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากจริงๆนะคะ หนูกับออฟนะคะ ก็จะพยายามเข้าไปคุยข้างในบอร์ดบ่อยๆนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนเร็วๆนี้นะคะ
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้โดนพี่แกล้งพี่ออฟอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ เขียนมือออฟไปเดี๋ยวไปถ่ายมือออฟได้นะคะ มือออฟยังมีอยู่เพราะว่าล้างไม่ออก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีบ้านดาวเราเองเป็นมนุษย์จากบ้านดาวนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนให้กำลังใจออฟกับซานีนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้ก็จะมีงานคอนเสิร์ตนะครับยังไงเพื่อนๆบ้านดาวเนี่ยช่วยมาเป็นกำลังใจให้ออฟด้วยนะครับแล้วก็ซานีด้วยนะครับเพื่อนๆด้วยทุกคนด้วยใน AF ด้วยนะครับขอบคุณที่ทุกคนรัก AF6 นะครับตอนนี้วุ่นวายมากเลยอุ๊ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากได้เจอแฟนคลับ
รู้สึกยังไงที่โดนแกล้งอีกแล้ว
อะไรนะฮะ
รู้สึกยังไงที่โดนแกล้ง
จะบอกว่าวันนี้ผมโดนแกล้งอีกแล้วครับนี่ครับ เขาแบบเขารีบๆๆแล้วก็มาเขียนใส่มือผมครับเดี๋ยววันไหนผมก็เอาคืนโอเคขอบคุณมากนะครับ